สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมท่านเยี่ยมท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง พระร่วง นะครับ
พระกุหลังจากที่มีคนถามมาเยอะ
ครับ
ว่าเรามีพอจะให้ดูบ้างไหม และมีเทคนิคยังไงในการดู ก็คือเบื้องต้นอย่างที่วิชาเก่าๆตำราเก่าๆเนาะ
ครับ
ก็หลักๆเลยดูคราบ ที่เขาเรียกว่าไขวัว คืออันนี้เราดูจากกล้อง1000x จะเห็นเลยว่าคำว่าไขวัวก็คือเหมือนไขมันของวัวของหมูจริงๆคือมองอย่างเงี้ยมีความนุ่มแล้วก็โผล่มาจากในเนื้อนะครับ
ดูเหมือนนุ่มมากเลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้เนื้อตะกั่วนะครับพระร่วงองค์นี้แต่จะมีไขออกมาแล้วก็ มองจากกล้อง1000x เนี่ยจะเห็นคำว่าไขวัวเลยว่าไขมันของวัวต้องเป็นอย่างนี้
ถ้าเป็นพระใหม่ๆก็จะไม่มีไข
จะไม่มีไขคือถึงมีก็จะไม่ออกมาเป็นลักษณะนี้ ที่บอกว่าไม่ออกลักษณะนี้คือองค์จริงไขจะแห้งเรามองด้วยตาเนี่ย
อืม
เห็นจากองค์จริงจะรู้เลยว่ามันแห้งนะครับเป็นฝุ่นเลยเนี่ยคือถ้าเราดูพระองค์จริง
นะครับ
เนี่ยมันจะแห้งเป็นฝุ่นเลยแต่เวลาเข้ากล้องหรือเวลาอะไรที่เรามอง คือพอเรามองด้วยตาเนี่ยมันจะแห้งเป็นฝุ่นเนื่องจากอายุของพระที่ว่าเก่ามากแต่พอเข้ากล้องที่ไปขยายจริงๆเพื่อดูไขจริงๆจะรู้คำว่าไขวัวจริงๆครับแล้วก็จะแน่นไขต้องแน่นต้องออกมาจากในเนื้อก็คือมันจะบอกเราด้วยคำพูดเลย
อืม อืม นี่ครับ
ครับแล้วก็รอยยับรอยย่นต่าง
เป็นริ้วทำตามธรรมชาติเลยนะ
ๆครับคือที่บางคนเรียกว่าสนิมตีนกาหรืออะไรก็คือที่ว่าแล้วแต่จะเรียกกันตามถนัดแต่เบื้องต้นคือไข แน่น ตามอายุแล้วก็ไขวัวคำว่าเหมือนไขวัวคือเหมือนจริงๆเลย
เนี่ยฮะเป็นเหมือนไขมันของวัวเลย
ใช่เหมือนของสัตว์จริงๆ คือ
เหมือนเนื้อวัวแล้วมีไขมันเนี่ยนะครับ
ใช่ ครับแต่คือถ้าพระวางอยู่เฉยๆที่เรามองจริงๆเนี่ยมันจะแห้งเป็นฝุ่นเลยนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่เข้ากล้องก็คือจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ความแท้คืออย่างที่บอกว่าเขาดูกันอย่างนี้จริงๆแล้วปัจจุบันก็คือของปลอมทำได้ไม่ใกล้เคียงมากนะครับแต่ก็มีวิวัฒนาการสูง
อืมครับ
แต่ยังไม่เหมือนอย่างนี้สักทีเดียว
อืมครับ
คือธรรมชาติบางทีมันโกหกกันไม่ได้
บางคน
แต่ก็ ความเก่า
ก็จะเรียกว่าเป็นแคลไซต์นะครับ
ใช่ครับบางคนก็เรียกว่าแคลไซต์มั่งหรืออะไรงอกอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่ว่าตาม
ครับถูกต้อง
คนที่เล่นพระเนี่ยปกติเขาจะเรียกว่าไขวัว
ใช่ครับไขหรือบางคนเรียกเนื้อตะกั่วสนิมใช่ไหมไขขาวไขประหลอดอะไรเงี้ยครับคือแล้วแต่ว่าท่านจะศึกษามายังไง
อืมครับ อืม
แต่นี่เราเอาแบบเบื้องต้นเบสิกหลักๆที่พระแท้ควรจะมี
ครับ
ครับแล้วก็ตามที่ท่านศึกษาเป็นหลักก็คือ ความเก่าและธรรมชาติ
ครับ
มันอิงหลักวิทยาศาสตร์ได้
แล้วก็จากที่เรายิงค่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์หามวลสารนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีเนี่ยครับปรากฏว่าออกมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นค่าตะกั่ว 99% เลยนะครับแล้วก็จะมีทองแดงประมาณ 0.9%
ครับผมใช่ ก็คือ ครับ
อันนี้เนี่ย ทำไมถึงตะกั่วถึงมีเยอะขนาดนี้ครับ
ก็คือต้องบอกว่าอันพระเนี่ยเป็นพระที่สร้างในยุคสมัยนั้นสมัยก่อน
ครับ
แล้วคือต้องบอกว่าตะกั่วในสมัยนั้นก็คือตะกั่วที่มันบริสุทธิ์ที่มันเหมือนกับเราหาเขาหามาได้จากในดิน
อืม
คือ เป็นการหาวัตถุดิบที่มีในสมัยนั้นจริงๆ
ครับ
ก็คือยังไม่มีการปลอมแต่ไปอย่างนั้นเทเข้าเบ้าเข้าอะไรหล่อกันทำกัน
อืม ครับ
มันจึงออกมาเป็นค่าที่ว่า จะค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์
ครับ
ซึ่งสมัยใหม่เนี่ยจะมีการใส่ประหลอดใส่อะไรเพื่อปรุงแต่งให้มันเกิดความแข็งตัวความคงรูปก็จะได้ค่าต่างๆออกไป
อืม หรืออาจจะ
จะมีเป็นประหลอดเป็นอะไรแทนในพระใหม่
หรืออาจจะใส่อะไรที่ทำให้มันเหมือนเป็น
ครับใช่
ไขวัวอะไรเงี้ย
ถูกก็อันนั้นก็จะอาจออกมามีไอ้นู่น 3% 5% อะไรเพิ่มขึ้นมาที่เป็นไขเป็นอะไร
แต่ว่าจริงๆครับผมแต่จริงๆในการผลิตในการทำตัวนั้นแหละก็คือเป็นตะกั่วค่อนข้างจะบริสุทธิ์
อาจจะเป็นหินปูนเป็นอะไรที่ใส่เข้าไป ใช่ครับคือตอนทำเนี่ยก็ตะกั่วล้วนๆและพวกไขเนี่ยมาเกิดขึ้นเองจากในเนื้อเกิดจากอายุไขของพระ
อืม ครับจะดูไขครับอ๋อสวยงาม
ครับ สวยมากนะครับแล้วก็
หนึกนุ่มแน่นนุ่ม
แน่น ครับแน่นตันเต็มและมองแล้วจะรู้เลยว่ามันออกมาจากในเนื้อจริงๆครับคือเนี่ยใต้ผิวใต้อะไร
อ๋อครับ
คือไม่ว่าจะหลุดจะร่อนจะอะไรยังไงมันจะต้องมีแต่นี้จริงๆองค์พระแห้งมากนะ
ในปัจจุบัน
คือองค์
ใช่ดูจากองค์พระเนี่ยแห้งมากเลยนะครับแต่พอ
ดูจากองค์เนี่ยเป็นฝุ่นเลย ครับแต่พอส่องไปแล้วมันจะมีเอกลักษณ์
จะรู้สึกความนุ่มของเขานะครับ
ใช่ครับความนุ่ม
ก็ ของใหม่เนี่ยก็ยัง
ครับ
ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่
ใช่ครับยังทำกันไม่ได้แล้วก็ในพระสมเด็จบางองค์เนี่ยถ้าเราสัมผัสจริงๆจะเป็นอย่างนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะที่เวลาถ้ามันมีคราบมีอะไรแล้วแก่น้ำมันอย่างเงี้ยคือจริงมององค์แล้วแห้งแต่พอมันเข้ากล้องแล้วเป็นอย่างนี้ก็มีเยอะ
อืม อืม อืมครับคราบค่อนข้างหนา
ใช่ครับแล้วก็จะหนึบนุ่มที่เขาเรียกหนึบนุ่มในพระสมเด็จแต่คือพระกุก็จะมีความหนึบนุ่มในแบบของเขาเหมือนกัน
พระกุถ้าเป็นพระที่เป็นโลหะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกไขวัวตรงนี้ปรากฏอยู่เพราะเกิดจากการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็ด้วยอายุไขที่เรียกอายุไขแหละ
อืมครับ
ครับคือความเก่าที่มันโกหกกันไม่ได้
ครับ
ครับ
ครับแล้วอย่าง
เก่านอกเก่าในมันต่างกัน
อาจจะ ท่านนายกมีพระ
ครับ
กรุอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะไหมครับ
ไม่มีอยู่สององค์ <laughs> ก็คือมีใช้อยู่องค์หนึ่ง
มีสององค์เอง อ๋อ
แล้วก็อันนี้อีกองค์หนึ่ง
เพราะคราบสวยมากเลย
ครับก็ในวงการมันหายากอย่างที่ทราบกันพระร่วงเนี่ยหายากแล้วเราก็มีแค่นี้
นะครับ ถ้า มีใครติดต่อมานี่นายก
ก็ลองดูครับ
ลองดูได้ไหมครับถ้าติดต่อเบอร์อะไรครับถ้าติดต่อ
ครับถ้าคุณ 062 11 623 1177
อ๋อครับผมได้ตลอดนะครับ
พอดีเบอร์ใหม่
โอ้ได้ครับ
ครับได้ตลอดครับก็แฟนคลับจะรู้ดีว่า
โอเค
โทรแบ่งกับผมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะ งานดีมีคุณภาพ งานประกวดพระเครื่องมาตรฐาน ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทย ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องสแตมป์ทอง ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ งานเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง อาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงาน กรรมการมีมาตรฐานและยุติธรรม ใบเซอร์ไม่เกิน 30 วัน ถ้วยรางวัลมากมาย ส่งพระประกวดองค์ละ 600 บาท เซอร์พระองค์ละ 400 บาท อย่าลืมนะคะ งานดีมีคุณภาพ พบกันในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องสแตมป์ทองไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ โทร 061-573-1256 แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือซึ่งปัจจุบันต้องยอมรับว่า
ได้ตลอด
เทคโนโลยีที่มันโกหกกันไม่ได้ แล้วก็มันเห็นในสิ่งที่กล้องธรรมดาไม่เห็น ก็ถ้าสำหรับท่านใดที่ สนใจจริงๆก็ควรจะมี
ครับ
คือถ้าเราจะศึกษาอย่างจริงจังนะควรจะมี
หรือสนใจอุปกรณ์ก็ลองติดต่อดูนะครับ
ครับ หรือท่านมีข้อมูลอย่างอันเนี้ยสามารถระบุได้ เนื่องจากถ้าเรารู้ประวัติในการสร้างของพระว่าเขาใส่อะไรบ้างในตอนที่เขาสร้าง
ครับ ก็คือ
อย่างบางรุ่นจะมีใส่แผ่นตะกรุดแผ่นยันแผ่นอะไร
จากประวัติการสร้างตรงนั้น
มัน ใช่จากประวัติการสร้างตรงนั้น มันต้องมาอ่านค่าให้ได้ในตรงนี้
ครับผม
ถ้าเป็นพระแท้นะ
ก็คือสามารถอ้างอิงต้องไปหาอ้างอิงที่มาที่ไปในตอนนั้น
ครับ ต้องครับ
แล้วมาดูตรวจสอบตนจริงณตอนนี้
ใช่ครับก็คืออิงวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
ครับก็จะได้ค่าใกล้เคียง
แล้วก็ประวัติการสร้างที่มันชัดเจน อย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องเล็กครับ
ครับ
พระดังๆในสมัยนั้นเขาสร้างพระกันครับ
ครับผม
ก็
ก็
ครับ
สุดท้ายก็ถ้าสนใจก็ติดต่อท่านนายกตั้มหรือติดต่อทางผมว่าได้นะครับ
ครับ ใช่ถ้าอุปกรณ์ก็ติดต่อทางชมรม
ได้
อนุรักษ์พุทธศิลป์ไทยก็จริงๆ
ครับ
ถ้าท่านมีอุปกรณ์พวกนี้มันช่วยท่านได้เยอะ คือเราอยากจะเน้นเป็นเรื่องความรู้มากกว่า
ช่วยในการตัดสินใจ
ก็เป็นหลักอยู่แล้วครับ ที่เราทำกันอยู่
หรือถ้าสนใจอยากจะศึกษาความรู้ก็โทรมาสอบถามได้
ใช่ ครับ แล้วก็ตรวจสอบพระแท้หรือจะนำพระไปเช็คถ้าบางท่านไม่อยากซื้อมีพระน้อยนำไปเช็คที่ศูนย์ได้
ได้ครับยินดีต้อนรับทุกวันนะครับ
ก็โทรประสาน ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเนาะ
ครับพวกเราร่ำรวยมีความสุขทุกท่านครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ